เมื่อโลกต้องการพลังงานไม่มีสิ้นสุดพลังงานจากลมน้ำและแสงแดดก็ไม่เสถียร แล้วอะไรจะมาตอบโจทย์ความต้องการพลังงาน สวัสดีครับผมนายปลานิลแมลงเม่าบินเข้าอเมริกาวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหุ้น OKLO เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์เทคโนโลยีใหม่ โดยมีโมเดลธุรกิจหลักที่มุ่งเน้นการให้บริการพลังงานแบบครบวงจร นี่คือรายละเอียดสำคัญของโมเดลธุรกิจของ OKLO แนวคิดหลัก พลังงานนิวเคลียร์ขั้นสูงแบบยืดหยุ่น เทคโนโลยีหลัก พัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบเร็วและ Small Modular Reactor ขนาดกระทัดรัด ซึ่งเตาปฏิกรณ์รุ่นหลักคือ Aurora Powerhouse เชื้อเพลิง เน้นการใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์รีไซเคิลและเฮเลอาซึ่งช่วยลดของเสีย และเพิ่มการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน จุดเด่น ให้พลังงานที่สะอาด ราคาถูก เชื่อถือได้ตลอด สองเศษสี่ส่วนเจ็ด และสามารถปรับขยายได้ง่าย เหมาะสำหรับสถานที่ที่เข้าถึงโครงข่ายไฟฟ้าได้จำกัด หรือมีความต้องการพลังงานสูงมาก โมเดลธุรกิจ บริการพลังงานแบบครบวงจร OKLO ดำเนินการภายใต้โมเดลบริการพลังงานแบบครบวงจรหมายความว่า หนึ่ง ลูกค้าซื้อพลังงาน ไม่ใช่เตาปฏิกรณ์ ลูกค้าจะซื้อพลังงานโดยตรงจาก OKLO ภายใต้สัญญาระยะยาว โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของหรือดำเนินการเตาปฏิกรณ์ด้วยตัวเอง สอง ความเรียบง่าย วิธีนี้ทำให้การนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขั้นสูงมาใช้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับลูกค้า สาม รายได้ประจำ โมเดลบริการพลังงานแบบครบวงจร สร้างรายได้ประจำที่คาดการณ์ได้จากสัญญาจำหน่ายไฟฟ้าในระยะยาว คล้ายกับการขายบริการสาธารณูปโภค กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เนื่องจากคุณสมบัติของเตาปฏิกรณ์ที่ให้พลังงานสูง และเชื่อถือได้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักจึงได้แก่ ศูนย์ข้อมูล Data Centers และ เอ ไอ ซึ่งมีความต้องการไฟฟ้ามหาศาลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โรงงานอุตสาหกรรม ฐานทัพทหารหรือสถานที่วิจัยที่ห่างไกล เช่นในแอนตาร์กติกาหรือพื้นที่ที่เข้าถึงกริดไฟฟ้าได้ยาก บริษัทเหมืองเซ็นเตอร์แผนการเติบโตในอนาคต OKLO มีแผนกลยุทธ์เพื่อขยายธุรกิจในอนาคตเช่น ขยายขนาดการผลิต ตั้งเป้าที่จะขยายการผลิตเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น ขยายการประยุกต์ใช้ สำรวจการใช้งานเทคโนโลยีเพิ่มเติม เช่นการผลิตไฮโดรเจน การกลั่นน้ำทะเล และการรวมเข้ากับระบบพลังงานหมุนเวียน การขยายตัวทั่วโลก ขยายตลาดไปยังต่างประเทศ กล่าวโดยสรุปโมเดลธุรกิจของ OKLO คือการเป็นผู้ให้บริการพลังงานสะอาด และเชื่อถือได้ผ่านเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กขั้นสูง โดยใช้รูปแบบบริการพลังงานแบบครบวงจรเพื่อสร้างรายได้ประจำและอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเข้าถึงพลังงานนิวเคลียร์ได้ง่ายขึ้น สำหรับบริษัท OKLO ที่พัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขั้นสูง การประเมินโอกาสและความเสี่ยงถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง และเผชิญกับการกำกับดูแลที่เข้มงวด โอกาสและความเสี่ยงของ OKLO มีดังนี้ โอกาสของ OKLO หนึ่ง ตลาดพลังงานสีเขียว และความต้องการที่เพิ่มขึ้น เอ ไอ และ Data Centers การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของศูนย์ข้อมูล Data Centers และเทคโนโลยี เอ ไอ ทำให้มีความต้องการพลังงานไฟฟ้าที่มั่นคง และปราศจากคาร์บอนในปริมาณมหาศาล ซึ่งเป็นตลาดที่ OKLO สามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่าพลังงานหมุนเวียนแบบดั้งเดิม ที่ขาดความมั่นคง สองเศษสี่ส่วนเจ็ด เป้าหมาย Net Zero รัฐบาลและองค์กรทั่วโลกมีเป้าหมาย ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งทำให้พลังงานนิวเคลียร์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการผลิตไฟฟ้าพื้นฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี เตาปฏิกรณ์แบบเร็วเทคโนโลยีของ OKLO สามารถใช้เชื้อเพลิงที่ใช้แล้ว หรือเชื้อเพลิงที่ผลิตจากของเสียในเตาปฏิกรณ์แบบเก่าได้ ซึ่งช่วยลดปริมาณกากกัมมันตรังสี และทำให้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โมเดล อี เอ เอส การนำเสนอรูปแบบ Energy as a Service ช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงเทคโนโลยีนิวเคลียร์สำหรับลูกค้า โดยลูกค้าเพียงแค่ซื้อไฟฟ้าไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงในการสร้าง และดำเนินงานเตาปฏิกรณ์เอง สาม การสนับสนุนจากภาครัฐและเงินทุน การสนับสนุนนิวเคลียร์ขั้นสูง มีแนวโน้มการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ เช่น Department of Energy ดี โอ ในการวิจัย และพัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กขั้นสูง ซึ่งรวมถึงการให้เงินทุน และการสร้างกรอบการกำกับดูแลที่เอื้ออำนวยขึ้น ความเสี่ยงของ OKLO หนึ่ง ความท้าทายด้านการกำกับดูแลและการอนุญาต เอ็น อาร์ ซี Approval ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือการได้รับใบอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับดูนิวเคลียร์แห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นกระบวนการที่เข้มงวดยาวนานและคาดเดาได้ยากแม้ OKLO จะมีโครงการที่ยื่นขออนุญาตแล้ว แต่การได้รับอนุมัติขั้นสุดท้ายสำหรับการสร้างและใช้งานเชิงพาณิชย์ยังคงเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวง เทคโนโลยีใหม่ เอ็น อาร์ ซี ยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี Fast Reactor และเชื้อเพลิงใหม่ ทำให้กระบวนการพิจารณาอาจล่าช้า และต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก สอง เงินทุนและการเพิ่มต้นทุนความต้องการเงินทุนสูง การพัฒนาและสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่สูงมาก แม้จะเป็น เอส เอ็ม อ ก็ตาม OKLO ต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการระดมทุนให้เพียงพอต่อการขยายตัวและการดำเนินงานในระยะยาว ความล่าช้าและต้นทุนที่เพิ่มขึ้น โครงการนิวเคลียร์มักประสบปัญหาความล่าช้าในการก่อสร้าง และมีต้นทุนที่สูงเกินกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำกำไร สาม การแข่งขันและเทคโนโลยีทางเลือกคู่แข่ง เอส เอ็ม รายอื่น OKLO เผชิญกับการแข่งขัน จากบริษัท เอส เอ็ม อาร์ และ Advanced Reactor อื่นๆ เช่น NuScale TerraPower X Energy และ จี อี Hitachi ที่มีเทคโนโลยีแตกต่างกันและอาจได้รับความเชื่อถือในตลาดมากกว่า พลังงานหมุนเวียน แม้ว่าพลังงานหมุนเวียนจะขาดความมั่นคง สองเศษสี่ส่วนเจ็ด แต่ต้นทุนก็ลดลงอย่างรวดเร็ว หากเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดอาจเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในด้านราคา สี่ ภาพลักษณ์สาธารณะและความกลัว ความกังวลด้านความปลอดภัย แม้ว่าเตาปฏิกรณ์ขั้นสูงจะมีความปลอดภัยสูงขึ้น แต่สาธารณชนยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับอันตรายของกัมมันตภาพรังสีและอุบัติเหตุ ซึ่งอาจนำไปสู่การประท้วงและการคัดค้านการก่อสร้างในพื้นที่ต่างๆ สรุป OKLO มีโอกาสในการเป็นผู้นำตลาดพลังงาน ปราศจากคาร์บอนที่ต้องการความมั่นคงสูง เช่น Data Centers ด้วยเทคโนโลยีที่น่าสนใจและรูปแบบบริการพลังงานแบบครบวงจร แต่ความเสี่ยงหลักที่สุดยังคงอยู่ที่การได้รับอนุมัติจาก เอ็น อาร์ ซี และการบริหารจัดการเงินทุน เพื่อเข้าสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปแบบนี้กันไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ